สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมีของเล่นมาใหม่นะคะ แล้วเราก็แกะ
ได้มาจากอะไร ได้มาจากไหน นมของแถมนม นมน้อง
น้อง
โอเค มาแกะให้น้องดูด้วย โอเค
โอเคค่ะ
อ่ะมาเริ่มแกะกันเล
ไม่แกะ
ย เออ ไม่ดึงของพี่นะครับ
ไปดึงของพี่นะครับ
อ่ะแกะยังไงดีคะพี่เออเดี๋ยว
ต้องแกะสกอตเทปออกก่อนค่ะ
เอาสกอตเทปก่อนนะคะ เอออย่าแกะช่วยกันจับช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ได้ไหมไหม
เบา
อ๋อ
ว้าว นี่ไงวงแหวน นี่
ว้าว มีอะไรบ้างล่ะพี่เอิง
นี
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
่
วงแหวนอวกาศ
ในกล่องมันก็จะมีเป็นแท่น แท่นนะคะ มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ อันนี้ต้องใส่อะไรคะเนี่ยพี่เอ๋ยนี่คืออะไร
ไหนเดี๋ยวดูซิ ขอดูด้วยได้ค่ะ
เบ็ดเบ็ด
ใส่ถ่านเหรอคะ
ใส่ถ่านค่ะลูก
อ๋อ แล้วมันมันไม่มีถ่านนะพ่อ
ว้า ว โอ้โห
อันนี้คืออะไรคะ
หุ่นยนต์จ้า
หุ่นยนต์จ้า
นี่คือเครื่องบินจ้า
นี่จะมีหุ่นยนต์ โอ้ยมีเครื่องบินด้วย
อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกเสาเสาเรดาร์เสาเสาดาวเทียมเสาเทียมดาวเทียม
ส สัญญาณส่งสัญญาณ
ค่ะ
อันนี้คือจะอันนี้คืออะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไร
จานอันอะไรที่อะไรที่อยู่บนอวกาศอะ
อันนี้เขาเรียกอะไร ดาวเทียมเนี่ยโอ้ยดูสนุกมากขนาดน้ำลายไหลเลย
ดาวเทียมนี่ดูกัน
อันนี้อันนี้คือจรวดจ้า
อะ ว้าวจรวดจะอ่ะเราประกอบเลยค่ะ
ประกอบเลย
เราต้องมีถ่านก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปหาถ่านก่อนนะคะขออนุญาตไปหาถ่านแป๊บนึงนะคะ
ไหนลองเปิดซิเขาใส่มาให้เราหรือยัง เขายังไม่มีถ่านนะ เดี๋ยวเราต้องพี่เอิงต้องเอาไปเอาถ่านมาใส่ก่อนนะคะพี่เอิง
มันต้องทำ
ถ่านสามถ่านสองเอ
ตัวเอง
สามก่อน
ก่อน
<laughs> คนนี้คนนี้ชอบเอ่อชอบคีบถ่านออกเนี่ย คนน้องเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มันเอาออกได้นะคะ มันมี
นี่
อ่ะเรามาต่อเอาพี่เอ๋ยจัดการเลย
ต่อก่อน
อ่า
อันนี้ใส่อะไรคะเนี่ย
เสียบอะไรคะ อันนั้นคืออะไรคะ
นี่เราเลย
อันนั้นคืออะไรคะ
เออเครื่องบิน
เครื่องบิน
อืม
อันนั้นคือดาวเทียมเหรอเขาเรียกอะไรนะ
ดาวเทียม
ดาวเทียม
อ่ะกินแล้วเนาะ
อ่า
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
ในหุ่นยนต์ อันนี้นักบินอวกาศ
นักบินอวกาศอ่ะพี่เอ๋
แล้วทำไมมี
น่าถูกแล้วค่ะ ถูกแล้วค่ะ
มันทำไมมันมีสามอัน
ถูกแล้วค่ะ ถูกแล้วค่ะ นี่ไงนี่ที่มือแม่เนี่ย เอานักบินอวกาศก่อน
นักบินอวกาศเป็นอะไรครับ
อ่าโอเคค่ะจรวดค่ะอ่าอ่าเอา อันนั้นเอาไว้ตรงกลางค่ะ เดี๋ยว
โอ้หมุนอย่างนี้เหรอบุนบุนบุนอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้
อ่า
อันนี้ อันนี้ใส่ตรงกลางค่ะพี่เอ๋ย
แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไรคะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ไว้โยน
โยนทำไมอ่ะ
เขามันจะเป็นเกม มีเกมใช่ไหมคะ
อ๋อเกมแบบว่าเหมือนกับว่าสุ่มๆโยนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนะ
อ่าตรงๆนะครับอ่าโอเค
อ่าลองเปิด แต่ว่ามันจะวิ่งอะค่ะ มันจะตกไหมคะ
อ่าอย่างเงี้ยเราต้องไปเล่นตรงไหนอ่ะ
อ่ะพี่ ลองลองลองเปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวโชว์ก่อนแล้วค่อยจับ ช่วยกันจับนะคะ ปล่อยแล้วนะ จะไปแล้วนะ
อ่าอ๋อมันต้องเล่นกับพื้นอ่ะเดี๋ยวลองไปลองหาที่เล่นพื้นเล่นกับพื้นดีกว่า
ได้โอเค
อ่ะพี่เอิงมา อึ๊บ อ่ะพี่เอิงเปิด
จะไปตรงนั้นหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะลองดูค่ะอ่ะเปิดก่อนค่ะ
มันไม่มีรถเหรอ
ไม่เป็นไรเลย
เดี๋ยวแม่จะช่วยเปิดค่ะพี่จะแม่จะช่วยยกค่ะพี่เปิดเลยค่ะ อ้าวไปแล้วนะ อ้าวไปแล้ว
อ๋อหมุนอย่างนั้นเหรอพี่เอิงต้องสองสองอันสิ
อ้าว
<laughs> เป็นไร อ๋อ
ไปแล้ว
อ๋อตอนคืนมันก็จะมีไฟด้วยนะ อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยไปเลยไปเลย
อ้าวหนูอยาก
<laughs>
<laughs> อยากคานไปอยู่ว่าพื้นพื้นเราไม่ได้
โอเคอันนี้รู้เรื่องแล้วนะเรื่องเรื่องนะครับ
<laughs>
นี่นะพอพอสมมติเราเล่นเสร็จก็คืออย่างนี้นะมันก็จะหมุนไปแล้วก็จะเอาห่วงห่วงอันเนี้ยนะครับ
ใช่โยนเอาเดี๋ยวนะพี่เอ๋นะ
โยนโยน อ่ะพี่เอิงลองโยนให้ดูอีกทีนึง
พี่โยนโยนให้ลงมนุษย์อวกาศนะเอามนุษย์อวกาศ
พี่เอิงอยู่กับที่พี่เอิงอยู่กับที่โอเคเก่งมาก อีกอันนึงอีกอันนึง
เย้
เราเป็นไร เก่งมากเก่งมากโอเคค่ะพี่เอิงมาเก็บมันเลยค่ะพี่เอิง พี่เอิงมา
ฝากติดตามกันใจให้ช่องพี่เอกันนะด้วยนะคะบ๊ายบาย